คู่มือการเล่น Sugar Goal จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. สามารถอธิบายผลกระทบของการเลือกใช้พลังงานสะอาดต่อการเกิดรอยเท้าคาร์บอนได้ 2. สามารถอธิบายผลกระทบของปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้นต่อสภาพแวดล้อมได้ 3. วางแผนการเลือกใช้พลังงานรูปแบบต่างๆ เพื่อลดรอยเท้าคาร์บอนได้ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย เพศชายและเพศหญิง สามารถทำกิจกรรมกลุ่ม สามารถจับการ์ดและเหรียญได้ ระยะเวลาในการเล่น ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาที จำนวนผู้เล่น 4-5 คน หรือรูปแบบทีม รูปแบบการเล่น เล่นเป็นแบบออนไซต์ในชั้นเรียน แบ่งกลุ่มละ 4-5 คน เล่นภายในกลุ่ม อุปกรณ์ 1. โทเค็นรูปโรงงาน พลังงาน วัตถุดิบ และผลผลิต 2. กระดานแสดงกระบวนการและเงื่อนไข 3. กระดานผู้เล่น 4. การ์ดสถานการณ์ ขอบเขตของเนื้อหา 1. แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหนึ่งในสาเหตุทำให้เกิดภาวะโลกรวน 2. การใช้พลังงานสะอาดเป็นประจำอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จะช่วยลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศได้ ทำให้ลดรอยเท้าคาร์บอนได้ 3. ภาษีคาร์บอนเป็นค่าธรรมเนียม หรือภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาในแต่ละครั้งของการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงงาน เป้าหมายของเกม การได้แต้มมากที่สุดหลังจบเกม กำหนดให้เล่นจำนวน 7 รอบ โดยที่มีการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้อยที่สุด ผู้เล่นที่มีแต้มสุทธิมากที่สุดคือผู้ชนะ การเซตเกม 1. วางกระดานแสดงกระบวนการและเงื่อนไขตรงกลาง 2. นำสำรับก๊าซสถานการณ์ที่มีการจัดเรียงแบบสุ่ม วางไว้บริเวณข้างกระดานดังกล่าว 3. วางกระดานผู้เล่นรอบกระดานแสดงกระบวนการและเงื่อนไข 4. วางโทเค็นรูปโรงงานไว้ที่ตำแหน่งของรอยเท้าแรก เงื่อนไขการเล่น 1. หาผู้เล่นคนแรก โดยรอบการเล่นต่อไปจะเป็นของผู้เล่นที่อยู่ทางขวามือของผู้เล่นก่อนหน้า 2. เมื่อเล่นครบทุกคนจะถือว่าผ่านเกมไปหนึ่งรอบใหญ่ ให้นำโทเค็นรูปโรงงานวางในช่องรอยเท้าตามจำนวนรอบที่เล่น เช่น รอบที่ 1 โทเค็นรูปโรงงานจะถูกวางไว้ที่รอยเท้าช่องแรก เมื่อถึงรอบที่ 2 จึงเลื่อนโทเค็นรูปโรงงานไปไว้ที่ช่องรอบรอยเท้าที่ 2 การเล่น 1. เปิดการ์ดสถานการณ์ก่อนเริ่มเล่นในแต่ละรอบใหญ่ 2. ในแต่ละรอบของผู้เล่นสามารถทำ action ตามลำดับได้ ดังนี้ 1. เลือกเก็บพลังงานรูปแบบใดก็ได้จำนวน 2 หน่วย ยกเว้นในรอบที่ 1 ของผู้เล่น สามารถเก็บได้เฉพาะเชื้อเพลิงฟอสซิลจำนวน 2 หน่วย 2. ใช้แต้มซื้อพลังงานรูปแบบต่างๆ ตามเงื่อนไข 3. ใช้กากอ้อย กากน้ำตาล นำไปผลิตเป็นพลังงานชีวมวลตามเงื่อนไข 4. ใช้พลังงาน วัตถุดิบในกระบวนการต่างๆ ซึ่งจะได้แต้ม ทรัพยากร วัตถุดิบ คาร์บอนไดออกไซด์ตามเงื่อนไข ต่อไปในขั้นตอนที่ 3 เมื่อผู้เล่นทำ action ต่างๆ แล้วจะจบรอบ และเป็นรอบของผู้เล่นคนถัดไปที่อยู่ทางขวามือ 4. เมื่อผู้เล่นทุกคนเล่นครบหนึ่งรอบใหญ่ ก่อนเริ่มรอบใหญ่ถัดไป ต้องเปิดการ์ดสถานการณ์ใหม่เสมอ 5. เมื่อเล่นครบ 7 รอบใหญ่ จะถือว่าจบเกมแล้วนับแต้ม การจบเกม เมื่อผู้เล่นเล่นครบ 7 รอบใหญ่ ผู้เล่นแต่ละคนจะเสียภาษีคาร์บอน โดยจะเสียแต้มจำนวน 1 แต้ม ต่อคาร์บอนไดออกไซด์จำนวน 1 หน่วย ที่ผลิตออกมา ผู้เล่นที่มีแต้มสุทธิมากที่สุดคือผู้ชนะ ซึ่งแต้มสุทธิเท่ากับจำนวนแต้ม ลบจำนวนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญของการเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งแก๊สดังกล่าวเกิดจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ โดยสามารถวัดผลกระทบจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ที่มีต่อระบบสิ่งแวดล้อม ในแง่ของปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่สร้างขึ้นมาจากกิจกรรมนั้นๆได้ โดยการวัดคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมา การใช้พลังงานสะอาดอย่างเป็นประจำและต่อเนื่อง จะช่วยลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมาก ในปัจจุบัน ภาครัฐมีการเรียกเก็บภาษีคาร์บอน ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมา เนื่องจากโรงเรียนกุมภวาปีตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีการปลูกอ้อย และการทำโรงงานน้ำตาล โดยเหตุนี้คณะผู้จัดทำจึงสนใจจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับรอยเท้าคาร์บอน แนวทางในการนำบอร์ดเกม Sugar Goal ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1. ครูนำเข้าสู่บทเรียน โดยแสดงกราฟความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศในแต่ละปี แล้วถามคำถามเพื่อกระตุ้นความสนใจ และทบทวนความรู้เดิม ดังนี้ 1. จากกราฟปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีแนวโน้มเป็นอย่างไร 2. นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จึงมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 3. นักเรียนคิดว่ากิจกรรมของมนุษย์มีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากันหรือไม่อย่างไร 4. การผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญของมนุษย์ นักเรียนทราบหรือไม่ว่ามนุษย์มีการผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างไรได้บ้าง 5. ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า มีการใช้พลังงานจากแหล่งใดได้บ้าง ในการผลิตกระแสไฟฟ้า นักเรียนคิดว่าการใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานต่างๆ ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเหล่านั้น มีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากันหรือไม่ อย่างไร 6. นักเรียนคิดว่าหากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังกราฟ จะส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างไรบ้าง 2. ครูแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มละ 4-5 คน จากนั้นนำเข้าสู่กิจกรรมเรื่อง รอยเท้าคาร์บอนกับการใช้พลังงาน โดยแจกสื่อบอร์ดเกม แล้วอธิบายขั้นตอนการทำกิจกรรมและวิธีการเล่น 3. ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ทดลองเล่นบอร์ดเกมในรอบทดลอง 4. ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเล่นบอร์ดเกม โดยกำหนดเวลาในการเล่นบอร์ดเกมของแต่ละกลุ่มไม่เกิน 40 นาที ระหว่างที่นักเรียนแต่ละกลุ่มเล่นบอร์ดเกม ครูจะคอยเป็นผู้ดูแล และตอบคำถามที่นักเรียนสงสัย เกี่ยวกับกติกาการเล่นต่างๆ 5. หลังจากเล่นบอร์ดเกม และได้ผู้ชนะแล้ว ครูให้นักเรียนที่เป็นผู้ชนะในแต่ละกลุ่มเล่ากลยุทธ์หรือแผนการในการเล่นบอร์ดเกม จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มเตรียมตัวนำเสนอกลยุทธ์ดังกล่าวหน้าชั้นเรียน 6. นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอกลยุทธ์ของผู้ชนะในแต่ละกลุ่มหน้าชั้นเรียน 7. หลังจากนั้น ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายสะท้อนผลจากการเล่นบอร์ดเกม โดยครูนำอภิปรายโดยใช้คำถาม ดังนี้ 1. จากการเล่นบอร์ดเกม ในกระบวนการต่างๆ พลังงานแต่ละรูปแบบก่อให้เกิดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์แตกต่างกันหรือไม่ เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น 2. ในช่วงแรกๆของเกม นักเรียนมีการเลือกใช้พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง 3. เมื่อเปรียบเทียบรูปแบบการใช้พลังงานในช่วงต้นเกม และท้ายเกม แนวโน้มของการเลือกใช้พลังงานเป็นอย่างไร และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น 4. ในการเปิดก๊าซเหตุการณ์ในแต่ละรอบ นักเรียนคิดว่าปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีผลกระทบต่อการผลิตน้ำตาลของนักเรียนหรือไม่ อย่างไร 5. ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผลิตออกมา มีผลต่อแต้มในตอนจบเกมอย่างไร 6. จากเกม นักเรียนคิดว่าอะไรที่เป็นปัจจัยที่กำหนดการเลือกใช้รูปแบบพลังงานต่างๆบ้าง 7. หากรอยเท้าคาร์บอนเป็นการวัดผลกระทบของกิจกรรมของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม โดยวัดจากปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมา การใช้พลังงานรูปแบบต่างๆ ก่อให้เกิดรอยเท้าคาร์บอนเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่ อย่างไร 8. จากเกม นักเรียนคิดว่าการลดรอยเท้าคาร์บอนมีความสำคัญอย่างไรบ้าง 8. จากนั้นครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันออกแบบกลยุทธ์ในการเล่นเกม โดยให้เกิดรอยเท้าคาร์บอนน้อยที่สุด และได้แต้มมากที่สุด กลุ่มที่ออกแบบได้ดีที่สุดจะได้รับรางวัล พร้อมกับออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน 9. ครูให้นักเรียนสะท้อนบทเรียน สรุปการเรียนจากกิจกรรม พร้อมบอกแนวทางในการประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ในการวัดและประเมินผล จะใช้แบบทดสอบหลังทำกิจกรรม เพื่อตรวจสอบความเข้าใจ เกี่ยวกับการเลือกใช้พลังงานรูปแบบต่างๆ กับรอยเท้าคาร์บอนที่เกิดขึ้น จากการใช้พลังงานรูปแบบเหล่านั้น ตลอดจนผลกระทบที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของรอยเท้าคาร์บอน โดยใช้คำถาม ดังนี้ 1. นักเรียนมีวิธีการลดรอยเท้าคาร์บอนได้อย่างไร ในชีวิตประจำวัน และหากไม่ลดจะเกิดผลอย่างไรตามมา 2. หากนักเรียนเป็นเจ้าของธุรกิจ มีโรงงานอุตสาหกรรม นักเรียนจะมีแนวทางในการเลือกใช้พลังงานอย่างไรบ้าง เพื่อลดรอยเท้าคาร์บอน